สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนบ้าน YouTube ครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านจะได้ดูช่องนี้อย่างมีความสุข เพราะใครที่ดูช่องปอนบ้าน YouTube ดูช่องนี้มีความสุขทุกคน เพราะได้รับข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์สำหรับท่านนะครับ เงินโครงการเยียวยาเราชนะ 7,000 เริ่มใช้สิทธิ์หรือว่าเริ่มใช้เงินได้ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ กลุ่มที่ใช้เงินได้ก่อนก็คือ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 5 กุมภาพันธ์เงินเข้าสัปดาห์แรกครับ 675 บาท แบ่งจ่ายเป็นรายสัปดาห์ไป บางคนก็ได้ 700 นะครับ ซึ่งเงินตัวนี้จะเข้าทุกวันศุกร์ในเดือนกุมภาและมีนาให้เป็นประจำ วิธีใช้เงินใช้ได้ไม่เกินวงเงินครับ สมมติว่าเข้าให้ 675 บาท ท่านก็ใช้ได้ภายในวันนั้นไม่เกิน 675 บาท แต่ถ้าท่านใช้น้อยกว่านั้นเก็บสะสมไว้ในบัตรก็ได้ ใช้ตอนไหนก็ได้หมดสิทธิ์การใช้ภายในไม่เกิน 30 พฤษภาคม 64 นะครับ เอา 5 กุมภาพันธ์พวกนี้ใช้บัตรรูดซื้อสินค้าได้แล้วครับ ที่ไหนบ้างครับ ร้านธงฟ้าที่มีเครื่องรูด EDC ครับ ร้านธงฟ้าที่มีแอปถุงเงินก็ใช้บัตรไปซื้อของได้ ร้านค้าคนละครึ่งก็ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อของได้ ร้านค้าที่มีโลโก้เราชนะก็ได้ ค่ารถแท็กซี่ ค่าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ คันไหนที่กดลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการก็ใช้ได้นะ ก็สอบถามดูนะครับ ทั้งหมดก็คือรายละเอียดคลิปนี้ยินดีด้วยใช้เงินได้แล้วครับพรุ่งนี้ 5 กุมภาพันธ์ 64 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ สวัสดีครับ